นะคะ เพราะว่าเรา ดูจากเสียงได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามากินมาม่ากันค่ะ ทุกคนคะผงเยอะมาก เผ็ดด้วย อร่อยมากค่ะ กินหมดแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปทิ้งกันค่ะ ไปกินน้ำกันค่ะทุกคน เราจะไปวิ่งเล่นกันค่ะทุกคน เราจะไปวิ่งเล่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่กดไลค์ สวัสดีค่ะ คุณอะไรก็อันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ทำไมถ่ายไลฟ์สดอย่างนี้ล่ะครับ ทำไมล่ะคะ อะไรอ่ะ อยู่ดีๆก็พุ่งมา14เฉยเลย เมื่อกี้ไม่มีคนดูก็เลยเล่นคนเดียว ยังค่ะ ยังไม่มี เดี๋ยวเราจะพาไปเล่นกระโดดเชือกค่ะ ภาษาอะไรคะ ฟังไม่รู้เรื่องค่ะ โอ้ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ ไม่ค่ะ อยู่บ้าน อันนี้คือทันหรือเปล่าคะ อันนี้คือสดอยู่นะ ไม่บอกว่าอยู่บ้านอยู่บ้านโอ๊ยเรา ไม่เข้าใจเหรอคะ อยากเล่น วันนี้เราจะไปเล่นกระโดดยางกัน ผู้ที่ดูอยู่สองคน คือแบบ ฝากกดใจให้หนูหน่อยนะ เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นยางกัน อุ๊ย โอ้ เอ้า โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์น้องกัน ไปดูอะไรมาเนี่ยโคตรเยอะเลย ทุกคนเราได้มาเป็นปึกเลย กูอยู่บ้านเนอะ ต๊อด ไอ้ต๊อด ไอ้ต๊อด ไอ้ต๊อดมึงทำอะไรอยู่ล่ะเนี่ย นี่ มานี่เดี๋ยวกูร้อยเอง เออหนูก็ทำสิหลุมเก่ง มันไม่ต้องมันไม่แข็งแรง โอ้มานี่มาเร็วมานี่มานี่ โอ้โต๊ะทำหูเหรอ
ไม่ใช่หนูทำสิ
แล้วหนูไปเดินยังไงล่ะลูก โอ้ย
หนูทำ
โอ้ย
เอาออกไม่ได้
มันเอาไม่ออกแล้วเนี่ย เอาดึงขาออกไปสิ
ต้องตัดขาทิ้ง ต้องตัดขา
ไอ้การเอาออกให้มันดิ
ต้องตัดขาทิ้งแล้วเนี่ย ตัดขาทิ้งเลยโอ๊ยเอานี่ก่อนดิ เอาไม่ออกเนี่ย ดูใส่เข้าไปสลึกเลยดูดิ ตีนใหญ่กว่ารองเท้าอีก
มันไอ้นี่ป่ะมันหลุดมันไอ้เนี่ยมันล้ม
ตีนเนี่ย
ขึ้นจมูกมันลำบากจะหาไม่ได้ก็ออกจากหายไปหา
จริงครับ
มันร้อยไงว่าสองเส้นบ๊ายบายนะทุกคนเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่
แต่ร้อยนะคืออะไร